ไประวังรถเด้อ ระวังรถ ไปไปไป เข็นเลย อ้าว จอดเลย โอเค ปลอดภัยกว่า
เดินอย่างเดียวค่ะ
เจ้เด้อ
กันแค่นี้
อ๋อ ขอถ่ายคลิปไปเด้อ เดี๋ยวไปลง อ๋อ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังครับ
ก็ได้แวะเอาข้าวโพดไปให้นะ
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ผมเห็นเข็นรถมา ผมก็เลยว่า เอ้า สงสัยน้ำมันเบิด ผมก็เลยกลับมาเมือง เอาเงินให้น้องเลย 300 น้องทอนเลย 300 บาท เอาถือขนม เอาขนมยังไง ขนมบาร์บี้ เอาไปให้ผม ให้ผม นี่เด้ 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 เอาหน่อย หัวใจ เอา ผู้ไทย เอา พอแล้ว หยุด หยุด เอาแป๊บหนึ่ง
โอ้ย อย่างเงี้ยลำบาก
อ๋อ ถังเอาไว้ใส่
อันเพิ่นมาเมื่อกี้
โอ้
รถน้ำมันเบิด เพิ่นแก่มาตั้งแต่พุ้น
ให้ลูกน้องซื้อน้ำมันมาให้ น้ำมันก็เบิด เอามาเลย น้ำมัน
เอามองเห็นได้ยังไง ทำไมหนูไม่เห็น
แต่ว่าเพิ่นก็อยู่มาตั้งแต่อยู่
แม่น โอ้ย จะมาซอยเขา น้ำมันก็เบิด เอาเติมไปแล้ว เข็นมาจักโลก็
หลายโล
ตั้งแต่ต้น
จักโลลูก
จากสะพาน ที่มันเป็นเนินอะ
จากขึ้นสะพานมาติ
จ้ะ ไอ้โน่น ของโน่นตรงนี้อะจ้ะเนี่ย ตรงไปโน่น
อ๋อ หม่องปลายเนินนี่
จ้ะ เข็น อส ส อย่างนี้
สมอ
เป็นกิโลอยู่มั้ง เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน
ไปซื้อน้ำมันจากไหนอะ
ซื้อที่ปั๊มค่ะ
ก็ต้องไหวก็ได้ไป
เติมไปโลด
ทำไมปั๊มไกลจังเลย
พูน บึงเนียมนู่น
อ้าว
บักไก่หนึ่ง เอาให้เต็มถังเลย
เดี๋ยวพ่อ เพิ่น
ฮะ
ก็หมดคือกัน
บอผมซื้อมาสองถังบ่เป็นหยัง
เนี่ยอีกอัน
โอ้ขอบคุณค่ะ
<laughs> เพียงเอา
นี่ก็ว่าก็คงเจอผู้ละเคนไปฮอดบ้านนั่นนะ
เอา
ขอบคุณค่ะ
อีหยังเปิดเมืองกรอีหยังเอา
ขนม
ลุงซื้อมาฝาก เอา
ขอบคุณค่ะก่อน
ค่ะ
มีแนวกินแล้ว
อืม
วันนี้ได้กินมาม่า
<laughs> เอาสตาร์ทมันดูติดบ่ เอาคือบ่เอาตัวนี้เติม เอาสตาร์ทมันดู
ระวังมันหนึ่งดอกขานี่เด้อสตาร์ทเพราะว่ามันเด้งขึ้นอ่ะ
โอเค ได้กลับบ้านแล้ว
ค่ะสักบาทจ้ะ
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
ขอบคุณค่ะอยู่แต่เลยเวลาน่ะจะเอาข้าวโพดไปให้
บ่พูนอยู่ไกลอยู่บ่ได้อยู่แถวนี้
ถ้าเกิดได้ผ่านมากอะเห็นกะแวะได้เด้อจ้ะอยู่แถว
ได้บ่เป็นหยังน้ำมันเหลือบ่
ขอบคุณหลายๆค่ะ
เอาตัวนี้ไปรถนี่
ขอบคุณค่ะ
ครับ เอาตัวนี้ไป
ขอบคุณน่ะ
บ่เพิ่นพ่อเติมอยู่พ่อเติมบ่ฮะ
ไปฮอดบ่
ไปฮอดบ่
บ่นั่นก็เอาตัวนั้นให้ไว้ให้เราไว้เพื่อเราสำรอง
ขอบคุณค่ะก่อนเร็วขอบคุณค่ะหามาดีๆจ้า
เอาขอบคุณขอบคุณดีๆก่อนเอาสวัสดีกันขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบเดี๋ยวไปลงไงเด้อ
ค่ะ
ไป
ลงในเฟซบุ๊กเหรอ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ โอเคค่ะไปเดินทาง
นี่มีอดขนมแล้ว
ขนมลุงซื้อมาให้อย่างหลายเลยเด้อกินให้เบิดเด้อ
ขอบคุณ
เอาเบา
ฮะ
เบาเบาเบาขึ้นแล้ว
ขึ้น
เอาไปกับมีคนต้ม เอาไปรดเอาไปรด
ได้ได้ได้จ้าอยู่แถวหน้าอำเภอ
ครับ
ค่ะบ๊ายบาย
ไปเลยจ้าไปเลยหยุดมึงรถดิมีรถมาข้างหลัง เดี๋ยวอย่าเพิ่งเติมเด้อ
อันนี้มีขนมกินแล้ว
ครับครับผม ครับ